สวัสดีครับทุกท่านก็วันนี้นะครับทางผมจะมาแนะนำนะครับเครื่องทำลายไฟฟ้าสถิตยี่ห้อ VESSEL นะครับซึ่งรุ่นนี้ครับที่เห็นจะเป็นรูปแบบของ bar type หรือว่า bar series นะครับรูปแบบนี้ก็จะเหมาะกับการใช้งานที่เป็นพื้นที่หน้ากว้างนะครับเช่นชิ้นงานที่มีลักษณะใหญ่แบบนี้ครับหรือว่าตาม line conveyor นะครับแล้วก็ในรูปแบบของเป็นฟิล์ม roll packaging นะครับทีนี้เรามาดูกันว่าคุณสมบัติของเครื่องนี้ครับเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับต้องบอกก่อนว่าโดยทั่วๆไปเนี่ยครับก็ในการปล่อยประจุของเครื่องทั่วๆไปเนี่ยจะเป็นแบบ AC frequency นะครับแต่ว่าในรูปแบบของ bar type เครื่องนี้ครับจะเป็นการปล่อยประจุนะครับในรูปแบบของ AC pulse นะครับซึ่งวิธีการเซตค่าความถี่นะครับก็จะสามารถเซตได้ครับจากตรงนี้ครับ เนี่ยครับจะมีฟังก์ชันต่างๆครับแล้วก็ เลือกความถี่สมมุติว่าเราเลือกอยู่ความถี่อยู่ที่50นะครับก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นความถี่ที่ค่อนข้างสูงก็จะเหมาะกับการใช้กับชิ้นงานที่อยู่ระยะค่อนข้างใกล้นะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราเลือกมาที่ ความถี่อยู่ที่ 20 นะครับสมมุติ 20 ก็จะเหมาะกับชิ้นงานที่ระยะไกลออกมาหน่อยนะครับนอกจากในเรื่องของระบบ AC Pulse แล้วเนี่ยครับก็ยังมีในเรื่องของการใช้ลมนะครับซึ่งในเครื่องนี้ครับก็เราสามารถที่จะใช้ลมก็ได้หรือว่าไม่ใช้ลมก็ได้นะครับก็แล้วแต่เหมาะการใช้งานนะครับก็ถ้าใช้ลมก็จะเป็นในรูปแบบของจะมีลมปล่อยออกมาแบบอย่างนี้ครับ นะครับหรือว่าถ้าเราไม่ใช้ลมก็ได้นะครับนอกจากในเรื่องของลมแล้วเนี่ยครับก็จะมีในเรื่องของ ไฟระบบไฟนะครับตรงนี้จะเป็นไฟ DC 24 โวลต์นะครับก็คือโดยทั่วๆไปแล้วเป็นมาตรฐานของโรงงานอุตสาหกรรมส่วนใหญ่จะมีอยู่แล้วนะครับก็จะเป็นในรูปแบบของการต่อสายแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นในรูปแบบของการเสียบเข้ากับเป็นอะแดปเตอร์แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ นอกจากระบบไฟแล้วนะครับก็จะมีในเรื่องของการแจ้งเตือนครับเป็นแจ้งเตือนของชุด High Voltage นะครับในกรณีที่ชุด High Voltage เนี่ยเกิดมีปัญหานะครับหรือว่าเกิดความเสียหายนะครับตัวนี้ก็จะ แจ้งเตือนไปยัง ต่อสัญญาณแล้วก็ไปยังอุปกรณ์ภายนอกได้ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของหัวเข็มสามารถตั้งเวลาที่จะต้องถึงรายการ maintenance ได้เช่นกันนะครับแล้วก็ในส่วนของการดูแลทำความสะอาดแล้วก็ maintenance หัวเข็มนะครับก็สามารถทำได้อย่างเช่นในส่วนของตอนแรกเลยก็ ดึงปลั๊กออกก่อนนะครับ เสร็จปุ๊บวิธีง่ายๆนะครับก็แค่บิด ออกไปครับ จะเป็นในรูปแบบนี้นะครับนอกจากนั้นเราก็ใส่เข้าไปครับสมมุติว่าทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ใส่เข้าไปเช่นเดิมครับ แล้วก็บิดเนี่ยครับก็เรียบร้อยแล้วครับ นอกจากในส่วนของคุณสมบัติต่างๆนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีความยาวให้เลือกตามความเหมาะสม ก็จะอยู่ที่ 600มิลลิเมตรนะครับถึง 3,000มิลลิเมตรก็แล้วแต่ความยาวที่ต้องการนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นตรงนี้เนี่ยครับระยะพื้นที่การทำลายล้างเนี่ยครับจะอยู่ที่ 50มิลลิเมตรถึง 2,000มิลลิเมตรด้วยกันนะครับ แล้วก็ระยะเวลา decay time หรือว่าระยะเวลาในการทำลายไฟฟ้าสถิตจะอยู่ที่ 1.5 วินาทีนะครับ ใช้แรงลมสูงสุดได้อยู่ที่ 3 บาร์นะครับ แล้วก็ค่า ion balance เนี่ยจะอยู่ที่บวกลบ 30 โวลต์นะครับ ส่วนในเรื่องของตัว body เนี่ยครับ ตัวนี้ครับจะผลิตทำมาจากพลาสติก ABS นะครับ ส่วนตัว cover ตรงนี้นะครับจะเป็นสแตนเลส 304 นะครับ ส่วนหัวเข็มเนี่ยครับก็จะทำมาจากทังสเตนนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ในส่วนของการทดสอบว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับ เนี่ยครับ สมมตินี่คือชิ้นงานนะครับ พอเกิดการเสียดสีปุ๊บก็จะมีค่าไฟฟ้าสถิต ขึ้นมานะครับ จะพบว่ามีค่าไฟฟ้าสถิตอยู่นะครับ ทีนี้เราลองมา test ดูกับ bar type ดู นะครับ เสร็จปุ๊บก็ลองมาวัดค่าอีกครั้งหนึ่งครับ จะพบว่าค่าตัวนี้ครับลดลงนะครับ ส่วนถ้าท่านใดนะครับมีข้อสงสัยเกี่ยวกับ สินค้านะครับ สามารถสอบถามเพิ่มเติมมาได้ที่ทางบริษัท Nandee Intertrade ครับ หรือว่าถ้าต้องการให้เข้าไปช่วยดูแลนะครับ ทางเรามีผู้เชี่ยวชาญครับ ที่สามารถเข้าไปช่วยดูแลได้ ถ้ายังไงก็ขอบคุณมากครับผม